ตอนนี้ผมมีห้อง Discord ของตัวเองแล้วนะครับผมนะ ถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปจอยในห้อง Discord แล้วก็สามารถกดลิงก์ได้ด้านล่างได้เลยครับผม สวัสดีครับผมนะอยู่กับผมอีกครั้งหนึงกับเกม Dragon Ball Dokkan Battle ผมครั้งนี้ก็จะมารีวิวตัวละคร EZA ผมนะ EZA Goku Freezer หลังจากที่ไม่ได้รับการ EZA แล้วนะฮะ มันเก่งขึ้นมากๆเลยครับผมนะ ลบจุดอ่อนที่จะลงในด่านยาวๆได้นะฮะ อย่างด่านโกคู Fighting Legend นะผมนะ เดี๋ยวเรามาอ่านความสามารถกันก่อนดีกว่าครับผม คือผมขอบอกกันเลยนะว่า ตัวละครที่ผมมีเนี่ยไอตัวนี้เนี่ยมันยังกากอยู่นะผมนะ เพราะว่ามันไม่มีเส้นทางสักเส้นทางเลยครับผม ก็ทำให้ตัวนี้นะค่อนข้างจะตีไม่แรงเท่าไหร่ แต่ว่าต้องมาดูของเพื่อนดีกว่าครับผม โอเคมา ความสามารถเป็นผู้นำครับผมนะ จักรวาลเจ็ด คีบวกสาม เอช พี และ Defense บวกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครับ หรือว่าเป็นผู้นำสีเขียวนะฮะ เป็นผู้นำหนึ่งร้อยยี่สิบ ครับผม ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย เอช พี Attack Defense บวกหนึ่งร้อยยี่สิบ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ดีสามารถใช้คู่กับจีเลนได้แล้ว อ่า เป็นอีกหนึ่งตัวที่ใช้คู่กับจีเลนได้แล้วนะครับ ตอนแรกคือมันใช้กันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าจีเลนเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่จักรวาลเจ็ดไง มันเลยจะได้บวกแค่ เก้าสิบไง แต่ตอนนี้ทำให้มันบวก หนึ่งร้อยยี่สิบทำให้มันตีได้แรงมากขึ้นนะฮะ ดีมากๆเลยนะหลังจาก EZA แล้ว แล้วก็เพิ่ม Defense หนึ่ง turn ตอนใช้ท่าไม้ตายนะ เพิ่ม Defense หนึ่ง turn แล้วก็ลด Attack อีกฝ่ายนะลด Attack ของอีกฝ่ายได้ เพิ่มจะไป combo กับ skill ของมัน อ่า อันนี้ก็เหมือนกันนะผมนะ Raise Raise Defense หนึ่ง turn แล้วก็ Lower Attack กับ Defense ครับผม อ่ะต่อไปนะฮะ Attack เอ่อ Passive Skill เนี่ย Attack กับ Defense บวก เจ็ดสิบเจ็ด นะฮะ เมื่อโจมตี เมื่อโจมตี อ่ะ เมื่อโจมตีเฉยๆก็บวก เจ็ดสิบเจ็ด นะฮะ แล้วก็จะบวก Attack กับ Defense อีก เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เมื่อใช้ท่าไม้ตายใหญ่ แล้วก็จะบวกอีก เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เมื่อเอ่อเจอกับศัตรูที่ติด stat stat Attack Down หรือ Defense Down ผมนะ หรือว่าโดน Stun หรือ Seal หรือ Seal Super Attack ครับ โดนหมดนะฮะ คือจะได้รับ Attack เพิ่มอีก เจ็ดสิบเจ็ดนั่นมาเจอกับแบบมันติดสถานะอะไรโดนหมดแล้วผมนะ แล้วก็เอ่อคีบวกหนึ่งตอนเริ่ม turn ครับ ตอนเริ่ม turn ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะจนถึง เจ็ด ถือว่าเก่งมาก นี่เขาอัพ ยี่สิบสามเลยนะ เน้นคีเลยครับ เพราะว่าโกคูฟิเซอร์เนี่ยมันตีแรงอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องเน้นเบิ้ลนะฮะ เออ แล้วก็อัพถ้าไม่ตายยิงให้มันแรงมากขึ้นด้วยนะ ที่เขาอัพมานะ นี่เขาอัพแบบเน้นมาเลย ของผมยังต้องไปปลดหาเส้นทางแล้วก็ link skill คือ link skill ค่อนข้างจะดีนะครับ เพราะว่ามันคู่กับพวกโกคูฟิเซอร์ได้ใช่ไหม คู่กับเนี่ยโอเวอร์อินแฟลตเนี่ยคู่กับไอโกคู Ultra Instinct ทำไมคู่กับไอสีม่วงได้ไหมเออคู่กับม่วงก็ได้นะฮะ มีอะไรบ้าง Experience Fighter อยู่กับพวกจักรวาลเจ็ดตัวนี้ได้โกคูตัวนี้ก็ได้นะฮะ ก็ได้อยู่เท่ามาเท่านี้ อยู่กับพวกจักรวาลเจ็ดโอเคเลย Solid Support อยู่กับไอสองตัวฟรีได้นะฮะ Shocking Speed นะฮะ อ่า อยู่กับตัว แอล อาร์ ได้อีกครับผมนะ อยู่กับ Freezer ก็ได้นะ แล้วก็มี Tournament Power อันนี้อยู่ได้ทุกตัวอยู่แล้ว Face Battle อันนี้อยู่กับทุกตัวได้อยู่แล้ว แล้วก็ Legendary Power นะฮะ ส่วนทีมที่อยู่ได้นะฮะ แต่ทีมที่ดีที่สุดก็คงเป็นจักรวาลเจ็ดกับ All Out Struggle นะผมเพราะ All Out Struggle ก็จะมีพวกแบบพวกนี้ใช่ไหมล่ะ เออ พวกที่แบบเป็น เนี่ยจักรวาลเจ็ดอย่างผู้เฒ่าเต่าเวจิต้าเนี่ย บูบอยไอตัวนี้เองครับ ก็สามารถใช้คู่กันได้ครับยูเวอร์เซอร์ซาก้าโอเคใช้ได้จักรวาลเจ็ดไปเลยนะครับจากจักรวาลเจ็ดไปเลยก็สองอันนี้ผมว่าสาม cat เนี่ยค่อนข้างโอเคจอยฟอร์เฉยๆกับเดฟูพาวเวอร์นี่ยังเฉยๆอยู่นะอาคู่เบจิต้าได้ มันก็ลิงก์กันไม่ค่อยดีแต่ว่าอาจจะลิงก์ดีแหละแต่ผมยังไม่เคยลองจัดไงแต่ต้องลองจัดดูบ้าง แต่ก็แนะนำว่าจะเป็นทีมจักรวาลเจ็ดดีที่สุดนะฮะ มันแบบ support all ไง แล้วก็มาเป็นผู้นำที่ดีที่สุดสำหรับจักรวาลเจ็ดนะ คือคุณได้หกปีมาก็ ถ้าจะเอามานำทีมจักรวาลเจ็ดยังไงตัวนี้ก็ดีกว่านะครับ เพราะว่ามันบวกถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเลย แต่นี่มันบวกแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอง ใช่ไหมไอ้สองตัวนี้บวกแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเองนะฮะ เออ ยังไงตัวนั้นก็เพิ่มมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าก็ยังก็ดีกว่านะครับ ดีกว่าไม่เพิ่มเลยนะครับ อย่างน้อยได้ damage เพิ่มขึ้นมานิดนึงก็ถือว่าโอเค เรามาลองในด่านโกคู Legend กันดูครับผมนะ Fighting Legend โกคู จี ที ถือว่าสื่อเฉยเลย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งด่านที่ค่อนข้างจะปกปิดจุดอ่อนของโกคูฟรีเซอร์ได้แล้วนะครับ จากตอนแรกเนี่ย มันไม่สามารถเล่นในด่านนี้ได้เลยค่อนข้างจะเล่นยากหน่อย คือต้องดูแลมันดีๆเลยครับ แต่ตอนนี้หลังจากที่มันอัปเกรดแล้ว มันสามารถแบบแทงได้โคตรสบายเลยครับ แต่คือให้มันยืนตัวแรกอะ่ะ คือลงในด่านทั้งไอ้นี่ก็ดีครับนะ Super Battle ก็ดีโกคูไอ้โกคู Fighting Legend ก็ดีครับผมเบจิต้า Fighting Legend ก็ยิ่งดีครับผม ไม่รู้จะได้เราจะได้เล่นกันเมื่อไหร่นะ Fighting Legend เบจิต้าเนี่ยในเซิร์ฟ เจ พี เข้ามาแล้วไง แต่ของเรายังไม่มานะเซิร์ฟหลักยังไม่มา เบจิต้าซามา ต่อยมันซะโอ้ยปลิวไปนู่น ตาย อาจจะ no item ได้เลยนะ แต่ผมไม่มั่นใจนะ ผมก็เลยพก item มาก่อน โอเค งั้นให้โกคูฟิเซอร์เพื่อนไปเลยแล้วกัน เพราะว่าเขาแรงกว่านะฮะ ส่วนตัวอายา ตัวเรานี่มัน โอ้โห อย่างนี้ได้ไหมไม่ได้ไม่ได้อย่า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  งั้นไม่ต้องทำอะไร ส่วนโกคูฟิเซอร์เรา ปัดไปประมาณนี้ โอเคโดนตีอะไรโอ้โดนตีหนักเห็นไหมฮะว่าถ้าไม่ได้ถ้าไม่ตายนี่คือโดน damage หนักมากเลยครับผม เพราะมันไม่มีการ buff defense ไงมันเพิ่มมาแค่ มันเพิ่มมันไม่เพิ่มเลยนี่หว่า มันเพิ่มมาตอนเราโจมตีกับโจมตีถ้าไม่ตายใหญ่ มันไม่เพิ่มเลยแต่เห็นไหมตีสี่ล้าน <laughs> ตีแรงมากเลยเพราะว่าเจอ stat ลดไอ้นี่ด้วยลดลดลด defense นะผมแน่เป็นไงแทงได้ละ อันนี้ก็เฉยๆมากอ่ะสี่ล้านแปด ได้อยู่ครับ ยิ่งตียิ่งลดแล้วอันนี้คือถ้ามุดเราถ้ามุดมันเจอ ก็เลยที่โกคูฟรีเซอร์ของเราก็ตีพอๆกับไอตัวของเขานี่เพราะว่า ใช่ไหมตั้งต้นเมื่อกี้เท่าไหร่วะผมจำไม่ได้ว่ะแต่ว่ามันมีตัวลด defense มาแล้วไงทำให้มันตีแรงนะฮะทำให้ โกคูฟรีเซอร์เราตีแรงโดยที่แบบ <laughs> เจอไอ้นี่ไงลด damage อะไรอะลด defense อะไรอย่างเงี้ย ที่ผมอาจจะต้องเอาไอ้นี่ออกจริงๆว่ะบูบอยอะ มันผมยังจัดบูบอยไม่เป็นจริงๆว่ะผมยังจัดทีมบูบอยไม่เป็นจริงๆต้องไปศึกษาก่อน ศึกษาให้ถี่ถ้วนมากกว่านี้ ผมยังจัดบูบอยไม่ค่อยเป็นเลยว่ะ เหมือนใช้คู่กับโกฟีดไม่ค่อยดียังไงไม่รู้ อืมถีบมันไปเบาเลยทีนี้โอเคโกฟลิสจัดไป ฮือปงเข้าไปเต็มหน้า เออ limit breaking assault ครับลดลด defense มันอีกโดนลดไหมไม่โดนแล้วนี่โอ้โหอย่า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 ใจเย็นโอ้โหใจเย็นบอกให้ใจเย็น กันนี่ก็ยิงมาเลยนะเออเจ็ดหมื่นครับ โอเคไป Destructo this หืมโปม คว้างไป ตูมเข้าไปโอ้โหห้าแสน เบาเบาเบาอันนี้เบาเลย โอเคโอ้โห เอางี้แล้วกัน อยู่ไปก่อนผมให้ผมจะเอาโกคูเป็น rotation หลักอยู่แล้วนะฮะ โกฟีดของเราไม่ค่อยอยากจะโชว์เท่าไหร่ โกฟีดเรามันกากอะพูดกันตามตรงโกฟีดผมกากโกฟีดเขาเก่งแต่โกฟีดผมกาก โกฟีดผมมันไม่แรงอะมันติดคีโอกาสติดคีน้อยมากเลยอยากเปิดเพิ่มนะแต่ผมก็ไม่อยากจะเสียห้าสิบ Dragon Stone กับกาชามันหรอก ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่นะฮะไปเปิดเอาตัวอื่นดีกว่า เนี่ยโกฟีก็ต้องแบบประมาณแบบประมาณปลดสองเส้นทางขึ้นไปผมว่ากำลังดี แต่ห้าห้านี่ไม่ไหวเหมือนกันว่ะ <laughs> แต่ห้าห้านี่ไม่ไหวเหมือนกันนะคือเอาไปลงเครื่องต่อยไม่ยังตีไม่แรงแล้วนะเครื่องต่อยนี่มัน damage ไม่ไหวจริงๆครับ ติดไอ้นี่ก็ยากด้วยติดคีก็ยากด้วยครับ แต่ว่านี่สบายอยู่สบายอยู่ สบายอยู่สบายอยู่โอเค ตีเจ็ดล้านโอ้โหเจ็ดล้านดิเจ็ดล้านดิ อันนี้น่าจะไม่มี stat ของไอ้นี่แล้วนะ โหแรงจัดเลยเจ็ดเจ็ดล้านเลยเหรอวะ โอ้ห้าล้านนะผมนะเข้าห้าล้านโอเคนี่ยังติดสถานะลด defense ได้อยู่ อันนี้ติดอะไรไหม อันนี้ยังติดลด defense อยู่เปล่า อันนี้ยังติดลด defense ได้อยู่ทำให้ภูมิใจหน่อยไม่ได้หรือเออล้านหกเดไปเดล้านหกเดไงตีตีสองรอบตีสองรอบอู้อันนี้ต้องหลบอันนี้ต้องหลบอย่ารับนะอันนี้ไม่อย่ารับนะเออดีมากอันนี้รับหน่อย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 ไม่รับ ไม่รับอีก โอเค อืมปรับตายได้ไหมเอาตายได้ไหมโอ้ไม่ตายหรอกเหลือเลือดมาเยอะเลย <laughs> ไม่ตายหรอกเลือดมันเหลือเยอะเลยโอ้ย โอเคโอ้โหรอบนี้โกคูฟรีเซอร์มาสองตัวไงก็ต้องเอาตัวของเพื่อนมาก่อนวะ อือหือได้ไหมวะ เจ็ดล้าน <laughs> damage คือแบบสุดๆจริงๆว่ะ คืออย่างชอบเลย damage เจ็ดล้านเนี่ยโอ้โห จะได้อะไรโอ้โหสองล้านหกว่ะแต่ว่า damage ของผมน่าจะเบาแล้ว damage ของโกคูฟรีเซอร์ผมน่าจะเบาแล้วแต่ก็ยิ่งดูแล้วก็ยิ่งแบบเออท้อใจนิดนึงเบจิต้ามันตีเรามันแบบแบบเบจิต้ามันร้ายเบจิต้าเราตีมันไม่เข้า <laughs> อือ ไปต่อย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  อือตีมันไปอืมล้านสี่ครับ โอ้เบจิต้ากูนี่เอาเลยครับสามรอบติดว่ะ จริงๆถ้ามีโกคูโกคู turn หน้ามาใช่ไหมจะได้ boost ทำ damage ให้ลิงแดงได้อยู่โอเคตายครับไปลิงแดง phase ลิงแดงมาละ อ่าต่อไปมีใครบ้างมีฟลีตโอ้โห เอ้ยสวยเอ้ยมาดีว่ะรอบนี้มามาถือว่ารอบนี้มาดีมากโอเค let's go boy มาดีจริงครับรอบนี้ โกมันตีในจุดจุดเดียวตีจุดที่โกคูอยู่สวยครับแล้วได้ด็อกคังโหมดด้วย ได้ด็อกคังโหมดตรงนี้ด้วย เนี่ย มา หืมหืมหืม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเคจัดไปเต็มเต็ม ฮู้ let's go ตัวที่จะเข้าเท่าไหร่ผมแม่งโกคูผมแม่งยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เอ้ยห้าห้าเปอร์เซ็นต์ยี่สิบห้าเฉยเลยห้าห้าเปอร์เซ็นต์เอง ขอแรงๆกว่านี้ได้ป่ะขอแรงๆกว่านี้ได้ป่ะหืมขอแรงกว่านี้ขอแรงกว่านี้ เออ ไป โอ้โห โอ้ยห้าล้านสวยงามอยู่นะห้าล้านแล้วติดคลีด้วยไม่ติดคลีอาจจะเบากว่านี้แต่ตีคลีสวยเลย Perfect Instinct อืมล้านหก งามๆเลยครับหลบอ่ะโดนเท่าไหร่โดนตีมาสบาย <laughs> เมื่อกี้โดนตีเหรอเมื่อกี้ลืมนับว่ะครบสามรอบยังถ้าครบสามแล้วผมชุบได้แล้วเนี่ย จะได้ไม่ต้องไปข่วงตายเลยข้างหน้า โอ้ยถ้าผมมีสีฟ้าอีกตัวค่อนข้างจะดีกว่านี้นะแม่งไม่มีสีฟ้าว่ะ ถ้ามีสีฟ้าอีกดีกว่านี้ แต่มันไม่มีสีฟ้าเลยมีสีฟ้าอยู่ตัวเดียว โอ้ยฟรีเซอร์แปดแสนก็เอาอุ้ยเอ้ย ไม่ได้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  ตายไหมวะเนี่ยผมไม่มั่นใจว่ะต้องอย่างนี้ว่ะ ไม่ก็ต้องอย่างนี้ อ่ะผมผมมั่นใจในตัวโกคูฟรีเซอร์ ว่าเราจะผ่านไปได้ ไม่ใช่มาไม่เปิดถ้าไม่ตายมาผมตายนะเว้ย โอเคโอ้โห โดนเป็นแสนนะเมื่อกี้ตกใจหมดเลยตกใจหมดเลยโอ้โหโดนเป็นแสนโอ้โหอะไรกับมันวะเนี่ยเมื่อกี้เนี้ยโอ้โห สองล้านหนึ่งอีกรอบได้ไหมโอเครอดไปสวยครับรอดไปรอดไปรอดไป โอ้โหดุ้งเลยว่ะเมื่อกี้ดุ้งเลยดุ้งเลย ดุ้งเลยดุ้งเลยเมื่อกี้ดุ้งเลย อืมมาเบาเลย มันเบาอยู่แล้วเอ้ยแต่ว่าเราได้กลับคืนมาเยอะอยู่นะเนี่ย เฮ้ยก็โดนแสนหนึ่งก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่ได้โดนหนักขนาดนั้น มันโดนไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นึงมั้งเลือดเราเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะโดนประมาณสามสิบป่ะ ผมไม่ได้สังเกตเลือดด้วยว่ะ เวจิต้ายิ้มแฉ่งมานี่อืม เวจิต้าเบเบล เออ อุ้ยอีกรอบนึงได้ไหมเบอีกรอบนึงเอาให้ตายเอาให้ตายเบจะได้ไม่ต้องไปเสี่ยงตายกับไอ้สามตัวหลัง เร็วเบรีบจัดเลย เฮ้ ถีมันอีกโอเคเรียบร้อยเฮ้ยรอบนี้ง่ายกว่าเดิมว่ะอาจจะ no item ได้เลยเนี่ย แม่อาจจะ no item ได้เลยแม่ก็พูดเกิน พูดเกินไปไอเนี้ยอันเนี้ยต้อง item แล้วแหละ กลัวกลัวว่ะไปข้างหน้าเลยครับ โกคูอยู่ตรงกลางไป เพราะว่าผมว่าเราอาจจะต้องมีใช้ item ตอนท้ายๆอ่ะ อาจจะ no item เลยไม่ได้ว่ะเพราะว่าตอนนี้มันน่าจะแรงอยู่ ไงลบโอเค ผมกลัวโกคูฟรีเซอร์ผมจะโดนหนักอ่ะต้องอื่นผมไม่กลัวหรอกเว้ยคือผมกลัวโกคูฟรีเซอร์ไม่จะโดนหนักอยู่ลูกเดียวเลย <laughs> เดี๋ยวต่อไปผมแปลงร่างฟรีเซอร์แล้วผมว่าเราน่าจะ stack พอแล้ว เดี๋ยวผมแปลงร่างฟรีเซอร์เลยจะได้ damage แรงๆหน่อยฟรีเซอร์ผมแม่งก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เอ้ยห้าห้าเปอร์เซ็นต์หลบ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 โกคูหลบเออนั่นแหละ แต่มันยังชุบไม่ได้อะเลือดเรายังไม่ถึงห้าสิบนะ ถ้าเลือดเราถึงห้าสิบแล้วก็ยังจะพอลุ้นได้ว่าเราชุบได้หรือเปล่า เอ้ย go ไปเลยอืมสองล้านหนึ่งครับงามๆเลยว่ะ damage งามๆเลยแต่ว่าฉันทำไม่ตายกับตัวแรกไปแล้วมันไม่มีการตีรอบสองแน่นอน มันไม่ใช่ด่านบางด่านนะนะที่มันจะตีถ้าไม่ตายสองรอบอันนี้ก็เกินไปโอ้โหนะ ไม่ตายรอบเดียวก็พอแล้วไม่ต้องหมอสองรอบหรอก อืมสามแสน เบาเกินโอ้โหเห็นไหมดูสี่หมื่นโอเครอบนี้ damage แรงที่สุดของเรามาแล้วนะฮะเปิดไปเลยครับ ผมว่าตรงกลางดีแล้วฟรีเซอร์ฟรีเซอร์อยู่อันแรกส่วนโกเบ โกเบโกเบอยู่หลังเลย อืม คิวคิวคิวโดนาใส่ ฉันต้องโชว์ให้แกดูแล้วว่าสีทองนี่หมายความว่าอะไรเฮ้ยอย่าเรียกฉันว่าดอกทองละกัน โอเค อ่าไว้อันนี้ได้ไหม ได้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 อันนี้ได้ จริงๆแค่เราใช้ท่าไม่ตายก็พอที่จะกันข้างหลังได้อยู่แล้วมั้งฟรีเซอร์ทองเราสองล้านเก้าครับเกือบเกือบสามล้านขอคลีหน่อยดิผมไม่ไม่ได้ผมไม่อยากได้อีกตัวหนึ่งมากเลยเอามาทำคีเนี่ยคืออย่างน้อยคือผมอยากได้ คือถ้าสมมติแบบ mission complete คือจริงๆเราปลดแค่สองทางก็พอครับ ปลดสองทางนี่คือแทบจะแทบจะโอเคแล้วคือปลดเส้นเก้าสิบกับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันได้แค่ stat เพิ่มมานิดนึงเองนะ อืมโอเคไปต่อเลยโอ้สี่แสนอุ้ยตรงหกแปดโอเคสบายอยู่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 ฉันจะจัดการแกในทางของฉันเองน้อยแกจะเป็นไซยาสี่แต่ฉันไซยาบลูนี่สองล้านเฮ้ยไม่เอาคืนเลยว่ะ เมื่อกี้เบจิต้าผมโดนตีเท่าไหร่วะเฮ้ยใจเย็นนะ โอ้โห ก็ได้อยู่ครับ แต่รอ turn หน้า turn หน้าเรามีโอ้โหมีโกฟรีดเพื่อนว่ะ กลัวว่าจะตาย <laughs> ผมกลัวว่ะคือผมก็ผมก็อยากจะ no item แต่ผมก็กลัวตายเหมือนกันน่ะ คือพยายามเล่นดีๆแล้วนะ พยายามจะ no item ให้ได้นะแต่แบบมันอย่างเงี้ยผมจะไป no item ได้ยังไงวะ เฮ้ย โอ้โหโกคูสีม่วงนี่ผมยังไม่เปลี่ยนร่างเลยนะเนี่ยโกคูม่วงนี่จะเล่นจบยังไม่เปลี่ยนร่างเลยเหรอเอาจริงวะเนี่ย โอคูดนตรีหน่อยก็ดีนะ เออโหไม่เข้าเลยไม่เข้าเลยเพราะว่ายิ่ง ยิ่งหลบยิ่งถึก อ่า ยู ไอ ตัวนี้ หลังจาก อี ซี แล้วก็ได้ใช้งานเพิ่มมากขึ้น เออสองล้านหนึ่งครับ โดนอะไรเนี่ยโดนไม่ไม่เยอะหรอกเพราะว่าเรา stack มามากพอแล้วโอ้โห โอ้โห อันนี้ไม่ได้เลยอันนี้ไม่ได้เลยอันนี้ไม่ได้อย่างยิ่งเลยนะฮะอันนี้ไม่ได้อย่างยิ่งเลยนะครับผมนะโอ้โห ไม่ได้เลยอย่าเลยผมต้องต้อง item ละ เสี่ยงตายเกินว่ะรอบนี้ ไม่เสี่ยงแล้วกันไม่เสี่ยงแล้วกัน โอ้โห อย่างนี้คือโดนแน่ๆผมกลัวว่ะรอบนี้ยังไงก็ต้องใช้ว่ะ โหรอบนี้ผมกลัวตายว่ะ ตายขึ้นมาแล้วศพไม่สวย เอ้ยได้อยู่ครับล้านห้าล้านห้าไหมล้านห้าไอ ไอ โอเคโกฟิสจัดไป น่าจะมีตีเขาทุกสีมาแถมมาด้วยว่ะจะได้เก่งขึ้นหน่อย ตีเขาทุกสีเร็วตีเขาทุกสี โอ้ยตีเขาทุกสี เร็วเข้า โอ้โหหกแสน หกแสนล้อล้อกันเล่นหรือเปล่าครับ ล้อกันเล่นหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โหล้านสองอันนี้หนักเลยฮะหนักเลยโกคูทำไมโกคูฟิเซอร์ผมมันกากขนาดนี้วะเนี่ย มันไม่น่าใช้เลยอ่ะโอ้โหตีเข้าหมื่นเดียวโอ้โหแล้วดูดิตีสามหมื่นจะแรงไปไหนครับ อ่าโอเคตรงนี้มาให้โกคูรับหน่อยจริงๆเบจิต้าใช้ได้แล้วนะจริงๆเบจิต้าอันนี้ได้ละ โอเคส่วนเอ่อ โกเบโกเบก็ไม่ทำอะไรโกเบเก็บไอ้นี่ไป ผมว่าน่าจะตายภายในสองตัวนี้ว่ะ ดูว่าทางละโอ้โหแม่ง รีบเหลือเกินนะเองนะรีบเหลือเกินนะ โอ้โหเท่าไหร่โอ้โหแสนกว่าโอ้ชิวๆเลยจิ๊บจิ๊บเลยว่ะ จิ๊บจอยจิ๊บจอยจิ๊บจอยนะฮะจิ๊บจอย I'm gonna beat you my own way Final Flash อุ้ยสองล้านอีกสักนัดได้ไหม เออสวยครับเบเก็บได้เลยเบดีมาก ดีมากเลยเบบอย ดีมากเลยเบเบลไม่ใช่เบบอยเบเบลเรียบร้อยตาย <laughs> โอเคมา phase สุดท้ายในที่สุดโอ้โห มันง่ายกว่ารอบอื่นๆเลยนะผมใช้ item ไปแค่อย่างเดียวอย่างนั้นเนี่ยอู้ฟิเซอร์อยู่หลังเลยส่วน ยู ไอ จัดไป เพราะนายแทงได้อยู่แล้วฮะ โอเคต่อไปก็เป็นโกฟิสร้อยเปอร์เซ็นต์ของเพื่อน อ่ะอย่างเงี้ย ดีมากเลยนะที่มันไปตีตรงตรงนั้นเยอะๆแล้วก็เหลือสองอันสุดท้ายแต่ผมไม่มั่นใจว่าไม่จะไปตีไม่ตายหรือเปล่าไอ้สองอันสุดท้ายเนี่ยผมเสียวๆอยู่ด้วย เสียวๆมันอยู่ไอ้เกมนี้แม่งมีรูปคมครับผมนะ โคตรรูปคมเลยเกมนี้ แบบอุตส่าห์เอาตัวแทงมาไว้เยอะมันไปตีถ้าไม่ตายข้างหลังสุดเออโอเค อย่างนี้ถือว่ารับได้นะฮะอย่างนี้ถือว่ารับได้อยู่นะฮะรับได้นะฮะโอเคสวยเลยเยี่ยมยอดโอ้ เฮ้ยนี่เกือบแสนเลยเหรอวะเนี่ยเกือบแสนเลยนะเนี่ยเก้าหมื่นเกือบแสนเลยนะ เฮ้ยผมไม่อยากเชื่อเลยว่าโกคู ยู ไอ จะโดนหนักขนาดนี้ขนาด stack มาเยอะแล้วนะ stack ไม่พอใช่ไหม <laughs> stack ยังไม่พอเหรอ น่าต้อง stack เยอะกว่านี้แหละไอโกคูไอโกคู ยู ไอ อ่ะโอ้ยล้านสามน่าอยู่นะสวยๆอยู่แล้วก็โดนโอเค อ่า โอ้โห อยู่หลังไปอยู่นี่มันต้องอย่างนี้ว่ะ มันต้องอย่างนี้จริงๆ ไม่ค่อยอยากเสี่ยงเปิดเลยแล้วกันช่างแม่ง <laughs> เปิดเลยแล้วกัน เสร็จแล้ว ระเบิดพลัง เท่มาก จะเท่ไปไหนโอ้โหเท่เกินเบป่าเบเท่เกินป่าเบ ตีเข้าแค่ล้านเดียวเองเหรอ <laughs> ป๋าเบมาสเทตีเข้าล้านเดียวคืออะไร เดี๋ยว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 เพิ่มพลังป้องกันดีไหมวะกันให้โกคูฟิเซอร์เนี่ย กลัวตายมากเลย เสียวอะคือเสียวง่ายๆคือโกคูฟิเซอร์ผมมันห้าห้าเปอร์เซ็นต์อะผมเลยเสียวตายมากเลย โอ้โหนี่ไงโกคูโดนตีแล้วดีนะผมเพิ่มพลังป้องกันไว้ก่อนโอเคสองรอบแล้วแล้วเมื่อกี้เหมือนมีโดนตีมาก่อนรอบนึงโอเคเราชุบไอโกคูได้แล้วอ่ะสามแล้ว อ่ะสี่แล้ว โกคูเออลืมไปว่าโกคูกูโดนนี่หว่าโกคูมันหลบไม่ได้มารอบนี้ เอาอย่างงี้ตอนที่โกคูเปลี่ยนร่างก็ไม่ได้ดิใช่ไหม ตอนมันเปลี่ยนร่างเป็น Ultra Instinct อย่างงี้มันก็หลบไม่ได้ดิโอ้โหเศร้าเลยครับ โอ้เจออย่างงี้เศร้าเลย มันหลบไม่ได้นี่หว่า โอ้โหหลบฟรีเลยครับเอาแปลงร่างฟรีเลยดิแปลงร่างมาเพื่อหลบนะเนี่ยแต่แปลงร่างฟรีเลยโอ้โหแล้วมันไม่คีให้ด้วยนะเนี่ย โอ้แปลงฟรีเลยนะเนี่ยนี่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะนี่น่าจะยังไม่ถึงห้าสิบนะเนี่ยยังขาดอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้นี่หกอันนี้หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์จริงๆอะ ยู ไอ อะคุณอยู่อย่างเงี้ยดีแล้วผมนะแต่ว่าเอออย่างเงี้ยต้องกินของอันนี้ไป ไม่ต้องใช้เหรอนี่อ่ะได้อยู่ สองอันได้ไหมสองอันสองอันพอไหมพอ พอสวย สวยเลยพอ สามล้าน turn หน้าก็น่าจะฮิวได้ turn หน้าน่าจะชุบได้ละ แต่รอบนี้ก็เสียวอะคือเสียวจริงนะคือแบบ อยู่ไอโกคูฟิเซอร์โกฟรีดผมแม่งทำทำตัวหวาดเสียวเหลือเกิน หวาดเสียวจะโดนทำให้ตายตายนะฮะแต่รอบนี้มันยังไม่ใช้เลยนี่หว่า ตอนนี้ก็คือโกคู ยู ไอ ผมต้องใจเย็นๆแล้วว่ะ <laughs> เมื่อกี้มันอาจจะโดนทำให้ตายตายได้แต่เมื่อกี้มันไม่ใช้ถือว่าโอเค ถือว่าดีมากมันไม่ใช้ อืม สามแสนนั่นไงมาใช้กับตัวนี้ มาใช้กับตัวที่เปราะสุดด้วยนะ ดีแล้วผมใช้มา turn หน้าคิว turn หน้าชุบได้อยู่ โอ้โหสองแสนเลยเหรอวะจะแรงไปไหนครับเนี่ย จะแรงไปไหนครับเนี่ย <laughs> โอ้ถ้าไม่มีของป้องกันนี่น่าจะโดนสามแสนได้เลยนะเนี่ย อาจตายได้เลย turn หน้าจะต้องฮิวแล้ว เฮ้ยรอชุบไปดีกว่ารอชุบเลยโกฟีดเอาตามตรงเลยมันน่ากลัวกับ ยู ไอ เยอะครับ ยู ไอ ผมแม่งไม่กลัวหรอกโกฟีดผมกลัวมากกว่าอีก โกฟีดมัน มันค่อนข้างกากอะเอาเอาตามตรงเลยของผมมันกากเว้ย คือผมไม่ได้ว่าตัวมันกากนะผมผมว่าของผมกากอยู่ตัวเดียวห้าห้าเปอร์เซ็นต์อะกาก ไม่เก่งเท่าไหร่ link skill แม่งก็ไม่ได้ฟาร์มเลย link skill level link skill ผมแม่งก็โคตรน้อยหนึ่งสองมันโกฟรีเนี่ยไม่ค่อยได้หยิบมาใช้ครับช่วงหลังๆเนี่ย มันหมดความน่าใช้ไปสักพักเลยตอนที่ยังไม่ อี ซี เอ หมดความน่าใช้ไปเยอะเลยครับตอนนี้อาจจะหยิบมาใช้บ่อยๆหน่อย ผมก็ใช้แค่เนี่ยน่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมดีนะกูชุบได้ โอ้ ดีนะกูชุบได้มึงมาเลยเอออะไร I'm back I'm back yeah I'm back โอ้ล้มเลย เออฉันไม่ได้โดนตีตายนะไอโกฟีโดนตีตายแต่ฉันจะไม่เหมือนฉันโดนตีตายเองเวจิต้าและสิบเจ็ด ทุกคน ให้ทุกอย่างที่มีไปยกเว้นโกฟรีดแม่งกาเกินเฮ้ย อ่าฉันยอมแพ้ตอนนี้แล้วก็ เจ้าของช่องไม่ต้องอัดคลิปใหม่ อือ <laughs> โอเคมาที่เบจิต้าโอเคเบจิต้าเราอันนี้ไม่ได้แล้วโอ้โหอย่างเงี้ยแหละ ผมแม่งปาไปยี่สิบ turn เลยเหรอวะเนี่ย นานอยู่วะเนี่ยยี่สิบ turn เนี่ย ใช้เวลาโคตรนานยี่สิบด่านนี้เป็นด่านที่นานมากเลย นานเกินไป เบกูก็ตีคีเออตีคีสักที <laughs> สวย แต่แบบ ตีคีนะแต่มันไม่ตีแบบดีวะไม่ตีแบบไอ้นี่ไปวะเธอน่าจะได้โดคังโหมดแล้วหลบหน้าตาเฉยเลยหรือ ทำไมเจ้าถึงกล้าดีอย่างนี้ ทำไมเจ้าถึงกล้าดีอย่างนี้หลบเฉยเลย หน่อยแน่ ยังไม่อยากใช้เลยว่ะเออไอโกโอ้โหรอบนี้ รอบนี้รอบนี้ทำยังไงดีเนี่ยรอบนี้รอบนี้กูใช้เลยรอบนี้ไม่ได้เอาอีกแล้วนะรอบนี้เอาอีกแล้วนะ ไม่ชอบมาอย่างนี้ตลอดเลยเว้ย ทำไม ทำไมมาอย่างนี้ตลอดเลยผมว่าผมไม่เข้าใจเนี่ยแล้วน่าเห็นไหมโดนอีกแล้วเนี่ยดีนะผมเพิ่มมาป้องกันไว้ก่อน จะโดนเท่าไหร่ผมก็ยังไม่รู้เลยโอ้ยเรียบร้อยดิโดนเท่าไหร่วะโกฟรีดโอ้โหสามแสนเฮดเคเกือบตายเฮ้ยยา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  โกฟรีดรอบนี้ทีเดียวตายเลยได้ไหม ถ้ารอบหน้าไม่น่ารอดแล้ว โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเค แล้วให้ฟรีเซอร์ต่อน่าจะจบได้อยู่ถ้ามันมันหลบไม่ได้รอบนี้มันหลบไม่ได้รอบนี้มันหลบไม่ได้ โดนเท่าไหร่วะขนาดเพิ่มมาป้องกันถ้าเมื่อกี้ไม่เพิ่มนี่ผมตายแล้วนะเมื่อกี้ แม่มันก็เป็นจุดอ่อนของเราอยู่ดีว่ะ <laughs> ผมว่าไม่ใส่ดีกว่าครับ เอาตามตรงนะไม่ใส่ดีกว่า ไปใส่เบคู่ดีกว่าครับ เอาหลบอีกกูโดนตีตายไหมเนี่ย โอเคฟิเซอร์จบจบไป เฮ้ยแม่งอยู่ดีมึงหลบเก่งวะเฮ้ยทำไมอยู่ดีมันหลบเก่งวะ เฮ้ยทำไมอยู่ดีมึงหลบเก่ง ทำไมอยู่ดีมึงหลบเก่งวะ เอาไมวะคือมึงจะแพ้สุดยอดสัญชาตญาณมึงมึงเกิดหรือไงทำไมอยู่ดีมึงหลบเก่งวะเนี่ย เฮ้ยไม่ต้องหลบเก่งเออโอ้โหอยู่ดีสัญชาตญาณอยู่ดีสัญชาตญาณพุ่งพรวดหรือไงวะโอ้โหอะดรีนาลีนพุ่งพรวดหลบเก่งชิบหาย ฟรีเซอร์ยิงก็จบไม่อยากให้โดนฟรีเซอร์ยิงโอ้โหดูมันทำกับพวกเราสิครับ ก็มาถึงรีวิวจากผมก็ผมนะจากการที่ได้ลองใช้เดียวผมว่ามันค่อนข้างเป็นตัวละครที่เก่งขึ้นมากจากเดิมเลยนะแต่ว่ามันก็ยังมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือถ้าเราไม่ได้ใช้ท่าไม่ตายก่อนก็ ทำให้เราโดน damage ได้ค่อนข้างหนักเลยครับยิ่ง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วใหญ่เลยคือมันเหมาะที่ยืนตัวที่สองตัวที่สามมากกว่านะครับผมแล้วก็ อีกอย่างเลยคือถ้าสมมติเจอบอสที่ไม่ติด stat พวกลด Attack ไม่โดนลด Attack ไม่โดนลด Defense ไม่โดน seal ไม่โดน stun เนี่ยไอ้นี่ก็ไร้ประโยชน์แล้วผมนะ ก็คือแบบทำให้มันไม่ได้บวกพลังโจมตีได้ได้แรงขนาดนั้นนะฮะทำให้มันแบบทำให้ตัวนี้ค่อนข้างจะ ใช้งานได้ยากไปนิดนึงนะมันไม่เต็มประสิทธิภาพครับแต่ถ้าแบบเจอพวกศัตรูที่แบบมันโดนลดโดนลดสเต status เนี่ยเออก็สามารถทำให้มันตีแรงได้มากขึ้นครับตีแรงโคตรๆแล้วเจ็ดสิบเจ็ดคูณสามเข้าไปอ่ะ เออฮะก็นั่นแหละครับผมก็อย่างที่ลองใช้ดูจริงๆคือถ้าไปลง Super Battle Road น่าจะง่ายกว่านี้นะอาจจะเหมาะมากกว่านี้ครับสำหรับโกฟรีตัวนี้เนาะโอเคงั้นขอจบคลิปนี้ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจผมทำคลิป Dokkan Battle ดีต่อไปด้วยนะฮะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีสวัสดีครับผม